เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเก้านาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังลานหน้าอาคารที่ทำการกรมศุลกากร เขตคลองเตยทรงเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งกรมศุลกากรจัดสร้างขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปี วันคล้ายวันพระบรมราชสมภพ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รวมทั้งพิจารณาแล้วว่ายังไม่มีพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐานในบริเวณกรมศุลกากรและพื้นที่ใกล้เคียง ซึ่งกรมศุลกากรเป็นหน่วยงานที่ถือกำเนิดตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีหน้าที่จัดเก็บภาษีอากรขาเข้าขาออกเพื่อเป็นรายได้แผ่นดินนำพาประเทศสู่ความเจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศจวบจนปัจจุบัน โดยพระบรมราชานุสาวรีย์ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โอกาสนี้เสด็จขึ้นลานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระสุรายทรงเจิมแท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์จากนั้นทรงวางพุ่มดอกไม้แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์ซึ่งมีขนาดหนึ่งเท่าครึ่งพระองค์จริงพระราชอิริยาบถประทับพระราชอาสน์พระหัตถ์ทั้งสองวางบนพระเพลาทรงพระแสงกระบี่ฉลองพระองค์จอมทัพทรงพระภูษาโจง จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารหนึ่งทอดพระเนตรนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในโอกาสครบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีกรมศุลกากร สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยพระบารมีเกิดภาษีศุลกากรไทยจัดแสดงประวัติความเป็นมาและพัฒนาการของกรมศุลกากรในสมัยต่างๆของประเทศไทยได้แก่กรุงสุโขทัยที่มีการกล่าวถึงจกอบหรือการจัดเก็บภาษีจากสัตว์และสิ่งของที่นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศกรุงศรีอยุธยามีการตั้งพระคลังสินค้าเมื่อปี สองพันห้าสิบสี่ กรุงรัตนโกสินทร์สมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าทรงแก้ไขวิธีเก็บภาษีอากรเป็นระบบเจ้าภาษีในอากรและสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นในพระบรมมหาราชวังทำหน้าที่รวบรวมรายได้รวมถึงวางระเบียบการรับส่งและเบิกจ่ายเงินงบประมาณแผ่นดินนอกจากนี้ยังจัดแสดงอุปกรณ์เครื่องมือสมัยโบราณที่ใช้ในกรมศุลกากรประกอบด้วยเครื่องชั่งตราชูตาชั่งกำปั่นใส่เงินสมัยโบราณและเครื่องออกเลขที่ใบขน เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบแปดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายเกียรออกชมิดเอกอัครราชทูตสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีประจำประเทศไทยซึ่งได้รับพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่โอกาสนี้นางเยเวียดลี่ฟงภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย เวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายกลินสารสินประธานคณะกรรมการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดนำนายโนริอากิยามาชิตะกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถตู้เพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายอัศวินเตชะเจริญวิกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่พร้อมด้วยนางถาปณีเตชะเจริญวิกุลกรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโสกลุ่ม บี เจ ซี Big C และคณะเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ทางการแพทย์เพื่อส่งใช้ตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีวันที่สามมิถุนายนสองพัน